สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้ให้ดู2เหรียญเลยทีเดียว เป็นเหรียญ10 บาท2สี โลหะ2สีนะคะ ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันเป็น เหรียญที่ ปีพ.ศ.เดียวกันแต่แตกต่างกันนะคะ อยู่ตรงที่ตรงขอบเหรียญ ด้านในจะแตกต่างกันนะคะ สำหรับเหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ วงขอบนอกของเหรียญก็จะเป็นเฟืองจากสลับเรียบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ วันนี้รายละเอียดของเหรียญพี่จอยจะไม่พูดถึงแต่พี่จอยให้เพื่อนๆดูความแตกต่างของเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผลิตปีพ.ศ.เดียวกันนะคะ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่ขอบด้านเหรียญด้านในนะคะ เพราะว่าตรงขอบเหรียญด้านในเหรียญแรกที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็จะ ขอบด้านในจะไม่ติดกันเลยนะคะ ก็เหมือนก็จะออก หลุดออกมาข้างนอกด้วยซ้ำไปนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 นั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็หลังวัดอรุณราชวรารามนะคะ หรือว่าวัด ที่เราเรียกก็วัดอรุณนะคะ วันที่ประกาศใช้ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 จำนวนการผลิตเยอะนะคะ เยอะ 130,202,000 เหรียญเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2550 นะคะ เหรียญที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญที่สองที่ ตรงขอบด้านในจะไม่มีร่องรอยอะไรนะคะก็จะเป็นเหรียญปกติธรรมดา ขอบด้านในก็จะติดกับขอบด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติ ธรรมดานะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเหรียญที่มีความแตกต่างกันพ.ศ.เดียวกันก็ถ้าชอบสะสมก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ตอนนี้เหรียญ UNC ก็มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ ประมาณ 80-100 บาทเลยทีเดียวสำหรับปีพ.ศ. 2550 UNC นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็จะซื้อขายกันไม่เกิน 20 บาทนะคะ หรือว่าแล้วแต่คนสองคนจะตกลงกันนะคะว่าอาจจะ ซื้อกันเท่าไหร่นะคะ เหรียญที่พี่จอยถือผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเราพบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ สังเกตตรงขอบด้านในนะคะ ขอบด้านในของเหรียญก็จะห่างออกจากขอบด้านนอกมากมายเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ แล้วคำว่าอดุลก็สระอูก็หายไปเลยนะคะคำว่าภูนะคะ เหรียญนี้สระอูตรงภูมิพล ก็จะหลุดอยู่ไปข้างล่างเลยนะคะ แต่เหรียญนี้ก็ยังมีเห็นให้เห็นสระอูนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะมีความแตกต่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตปีพ.ศ.เดียวกันนะคะ แต่มีความแตกต่างกันตรงขอบเหรียญแบบนี้ คงจะ ขายได้มีราคาแต่ว่าพี่จอยไม่ได้ข้อมูลตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ ว่าเหรียญ UNC ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไปประมาณ 80-100 บาทแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแปลกๆเหรียญตลกแบบนี้ ไม่ทราบว่าจะมีการซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยก็ได้เก็บไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหรียญก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เราก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆถ้าพบเจอแบบนี้ ก็ลองเอาเปรียบเทียบดูนะคะ ถ้าเก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ อนาคตใครจะไปรู้นะคะ อาจจะมีราคาเป็นพันเป็น หมื่น ก็เป็นได้นะคะ เก็บออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ เก็บออมวันนี้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต เก็บออมวันนี้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ